โดยส่วนมากแล้วภาพ before and after มักจะพบว่ามีการโฆษณาที่เกินจริง จึงทำให้ถูกแบนไปโดยปริยาย แต่ในเชิงกฎหมายบ้านเราสามารถใช้ได้ตามปกติ แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของในการถ่ายและโปรโมททุกครั้ง สินค้าประเภทกลุ่มดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม มูลค่าตลาดไม่ใช่น้อยๆ และมีอัตราการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง แม้จะเกิดภาวะโรคระบาดขึ้นก็ตามที แต่ด้วยสินค้ากลุ่มประเภทความงามหรือสุขภาพเหล่านี้ ล้วนจำเป็นต่อการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แม้บางช่วงกำลังการซื้ออาจจะลดลงไปบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นหยุดชะงักไปซะหมดเลย ในคลิปนี้แอดจะมาบอกถึงข้อควรระวังเมื่อคุณขายสินค้าประเภทความงาม หรือคลินิกเสริมความงามต่างๆ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.marketinginsecret.com หรือที่ Line @marketinginsecret
การขายสินค้าความสวยความงามเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพราะหากเราเดินไปร้านสะดวกซื้อหรือที่ไหนๆก็ตาม เราก็มักจะพบเจอได้ทั่วไป ไม่ได้มีความรู้สึกว่าหาได้ยากมากมายนัก แต่รู้หรือไม่ว่าบน Facebook เอง หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็มีข้อห้ามสำหรับการขายสินค้าประเภทนี้เหมือนกัน และนี่คือสิ่งที่คุณควรจะระวังเป็นอย่างยิ่ง ระวังเรื่องโฆษณาเกินจริง ไม่ว่าจะขายที่ไหนก็ตาม รวมถึงหน้าร้านแบบออฟไลน์ด้วย คุณมีความเสี่ยงอย่างยิ่ง ทั้งการผิดกฎของแพลตฟอร์มเอง และตัวของข้อกฎหมายด้วย โดยเฉพาะของทางฝั่ง Facebook จะผิดกฎแบบเต็มๆ เมื่อใดก็ตามที่สินค้าของคุณโอ้อวดเกินความเป็นจริง เช่น ใช้ปุ๊บขาวขึ้นทันที ใช้ตอนนี้ดูดีทันตาเห็น การโฆษณาแบบนี้จะถือว่าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง และอาจถูก Facebook แบนเอาได้ การการันตีผลลัพธ์ การการันตีผลลัพธ์จริงๆ ถ้าเราอ่านดีๆ มักจะพบเจอได้เยอะมาก แต่รู้หรือไม่ว่าในมุมของกฎหมาย รวมถึงกฎแต่ละแพลตฟอร์มเอง ก็ผิดด้วยเช่นกัน สาเหตุก็เป็นเพราะร่างกายแต่ละคนแตกต่างกัน จึงไม่สามารถบอกได้ว่าจะเห็นผลลัพธ์หรือดีขึ้นได้ตอนไหน เช่น ทาครีมนี้จะขาวขึ้นใน 14 วัน บางคนก็อาจจะขาวขึ้น บางคนอาจจะไม่ขาวขึ้นก็เป็นได้ การใช้ภาพ before and after เข้ามาช่วยให้เห็นภาพ บน Facebook เองได้มีกฎหมายห้ามใช้ภาพ before and after ขึ้น ซึ่งการทำภาพเหล่านี้มักจะอยู่ในกลุ่มของสินค้าประเภทความสวยงามเป็นหลัก เพราะการสื่อสารแบบนี้จะช่วยให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ ส่วนมากแล้วภาพ before and after มักจะพบว่ามีการโฆษณาที่เกินจริง จึงทำให้ถูกแบนไปโดยปริยาย แต่ในเชิงกฎหมายบ้านเราสามารถใช้ได้ตามปกติ แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของในการถ่ายและโปรโมททุกครั้ง ใช้คำแสดงถึงการแบ่งแยกสีผิว เรื่องของสีผิวไม่ใช่เป็นเพียงปัญหาเฉพาะใน Facebook เท่านั้น แต่สำหรับหลายคนจากทั่วโลกก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสีผิวด้วยเช่นกัน ในการทำโฆษณาบน Facebook เอง เราไม่สามารถบอกได้ว่า สีขาวคือคนยุโรป สีเหลืองคือคนเอเชีย หรือสีอื่นๆ เพราะจะเป็นการแสดงถึงการลดคุณค่าในตัวบุคคล รวมถึงเป็นการเหยียดสีผิวอีกด้วย ซึ่งบน Facebook เองก็ค่อนข้างเข้มงวดเรื่องเหล่านี้อย่างมาก ดังนั้นแล้วต้องระวังให้ดี การเห็นสัดส่วนชัดเจนเกินไป การเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนจนเกินไปบน Facebook จะถือว่าผิดกฎ เพราะเขาจะมองว่าสื่อไปในทางที่ไม่เหมาะสม หรือบางรูปอาจจะเข้าข่ายเกี่ยวกับทางเพศได้ เช่น บางคนขายครีมเกี่ยวกับหน้าอก จึงเน้นไปที่สัดส่วนหน้าอกอย่างชัดเจน อันนี้เวลาโฆษณาเขาจะไม่ให้เราผ่าน แก้ง่ายๆคือ อาจจะต้องเป็นรูปที่เห็นทั้งตัว และมีความมิดชิดสักเล็กน้อย ทางที่ดีและแก้ง่ายสุดๆเลย คือใช้ข้อความสื่อเอาดีกว่า แต่ก็ต้องระวังเรื่องคำกันด้วย ระวังเรื่องคำต้องห้ามให้ดี เรื่องคำต้องห้ามเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงหรือจำไม่ได้ เพราะมันมีเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับคำต้องห้าม นอกจากนี้ยังมีอัปเดตคำใหม่อยู่เรื่อยๆอีกด้วย ก่อนที่จะโพสต์ขายสินค้ากลุ่มเพื่อสุขภาพหรือความสวยความงาม ลองย้อนไปเช็คคำสักนิด เราอาจจะเผลอตัวใส่ไป และเป็นสาเหตุที่ทำให้ Facebook ไม่อนุมัติโฆษณาหรือโพสต์ของเราได้เช่นกัน ระวังสินค้าบางประเภท สินค้ากลุ่มพวกสุขภาพหรือความสวยความงาม มันก็มีสินค้าที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้โดยทั่วไปอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นยาเฉพาะแพทย์สั่ง อันนี้ไม่สามารถขายได้ รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ต่างๆ อะไรที่ดูแลเกี่ยวกับความงาม ทำใบหน้า พวกนี้ก็ถูกจัดเป็นของห้ามจำหน่ายด้วยเช่นกัน คนที่ทำคอนเทนต์ต้องระวังเรื่องการขายให้ดี จากเรื่องเหล่านี้เป็นข้อสำคัญอย่างยิ่งที่คนขายสินค้าเพื่อสุขภาพหรือความสวยงามต้องระวัง เพราะมักจะเจอปัญหาอยู่บ่อยครั้ง แถมเป็นสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคน เมื่อเริ่มต้นก็มักจะขายสิ่งเหล่านี้เสมอ ควรที่จะศึกษาให้ดีในกฎของแต่ละแพลตฟอร์มที่นอกเหนือจาก Facebook รวมถึงข้อกฎหมายต่างๆของบ้านเราด้วย ส่วนเรื่องคำต้องห้ามต่างๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านและเซฟเก็บลงเครื่องได้เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ